สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎผู้ที่เกิดวันที่ 16 กรกฎาคม ถึงวันที่ 15 สิงหาคม ดูดวงประจำวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน 2564 นี้นะคะ การดูดวงครั้งนี้ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของคนใดคนหนึ่งเป็นดวงโดยรวม นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมกันด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่ที่กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์น่ารักน่ารักเข้ามาให้กำลังใจกันเสมอนะคะ เรามาเริ่มต้นไพ่ตัวตนใบแรกของชาวราศีกรกฎนะคะ ได้ไพ่ The Fool ไพ่ใบนี้นะคะบ่งบอกถึงว่าเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวสนุกสนานไม่รักตัวกลัวตายนะคะ แต่มีความเป็นคนที่มีจิตใจที่บริสุทธิ์นะคะ เป็นคนมองโลกในแง่ดี ซึ่งเป็นผลทำให้เดินทางไปไหนใกล้ไกลไม่ว่าจะพบเจออุปสรรคหรืออันตรายใดๆนะคะ คุณจะแคล้วคลาดปลอดภัยในการเดินทางนั้นๆนะคะ เป็นคนที่ชอบเสี่ยงนะคะ ก็ให้ระมัดระวังในการเสี่ยง ที่คุณเข้าไป นะคะ เพราะว่าอาจจะ ประสบผลสำเร็จหรือไม่ก็ได้อยู่ที่คุณนะคะ มาดูสถานการณ์รอบตัวของชาวราศีกรกฎนะคะ ได้ The Tower ไพ่ใบนี้ให้ระมัดระวังการทะเลาะวิวาทหรือการเกิดอุบัติเหตุ ที่รวดเร็วกระทันหันไม่ทันตั้งตัวนะคะ ก็ให้ระมัดระวังหรืออาจมีการ เปลี่ยนแปลงอาชีพตกงานนะคะ จากเดิมทำงานอย่างหนึ่งแล้วก็ ต้องไปทำงานอีกอย่างหนึ่งซึ่งเป็นอะไรที่ตรงข้ามกันเลยนะคะ ให้ระมัดระวังอารมณ์โกรธของคุณนะคะ อาจจะทำให้สถานการณ์ยุ่งยากมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้น ถ้า อยากให้สถานการณ์ดีขึ้นนะคะ ควรจะอยู่ห่างไกลจาก ภาวะที่ทำให้เกิดอาการตรึงเครียดนะคะ ทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทการ ขัดแย้งให้อยู่ห่างๆหรือไปไกลๆเลยก็จะดีนะคะ จะช่วยคลี่คลายได้ มาดูอนาคตอันใกล้ของชาวราศีกรกฎนะคะ ได้ The Hangman ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการสูญเสียนะคะ ของตัวคุณเอง เหมือนกับแบบว่าเดินหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้ ต้องฝืนต้อง หยุดนิ่งอยู่กับตัวเองนะคะ ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ การตัดสินใจอาจจะผิดพลาดได้นะคะ ควรรับฟังคำพูดของผู้อื่นบ้าง ให้อดทนอดกลั้นนะคะ ตอนนี้ก็ให้ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองนะคะ อาจจะเกิดจากโรคเบาหวานความดันมดลูกไม่ดี แบบถ้าคนมีท้องนะคะ ก็อาจจะแท้งง่าย หรือการอกหักหย่าร้างก็เป็นได้อาจเกิดขึ้นกับตัวคุณนะคะ หรือคนใดคนหนึ่ง การตัดสินใจอะไรก็ให้ชะลอไปก่อนนะคะ เพื่อ ให้ผ่านช่วงระยะเวลานี้นะคะ ยังไม่ต้องตัดสินใจนะคะ มาดูเรื่องที่จะสนับสนุนคุณนะคะ ได้สี่ไม้เท้า ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ความ สำเร็จนั่นเองนะคะ คุณอาจจะได้บ้านใหม่ได้ธุรกิจส่วนตัวใหม่ๆ ค้าขายมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น สามารถที่จะขยับขยายต่อไปได้นะคะ มีการเฉลิมฉลอง ในครอบครัวนะคะ พ่อแม่พี่น้องพร้อมหน้ากัน มีความอุดมสมบูรณ์ในนี้นะคะ มันเหมือนกับคุณได้ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆมามากมายแล้วตอนนี้คุณพร้อมแล้วนะคะ ที่จะ เดินหน้าขยับขยายธุรกิจการงานของคุณ ให้ประสบความสำเร็จได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ มาดูเรื่องที่ผ่านมาของชาวราศีกรกฎนะคะ ได้ Ace of Swords ไพ่ใบนี้มีชัยชนะเข้ามานะคะ แต่คุณต้องแลกด้วย การที่จะต้องอดทน ขยันนะคะ ชีวิตของคุณที่ผ่านมาต้องพึ่งพาตัวเองตลอด เป็นคนที่มีความเป็นตัวเองสูง รักอิสระนะคะ ชอบทำงานคนเดียว มีเหตุมีผล มีความเที่ยงธรรม มีความยุติธรรมนะคะ เป็นคนที่มีความแข็งแกร่ง ควบคุมตัวเองได้นะคะ เป็นคนที่มีความอดทน มีชื่อเสียงดีนะคะ แต่ออกจะรวยช้านั่นเองนะคะ ก็ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ทุกคนก็ต่อสู้ด้วยกันทั้งนั้นนะคะ ดวงมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะ ไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดน คือต้องต่อสู้ด้วยตัวเองนั่นเองนะคะ ถึงจะพบกับความสำเร็จ ดวงของคุณนี่นะคะ มีเกณฑ์ ได้เดินทางไปต่างถิ่นต่างแดน แล้วก็ต้องต่อสู้ด้วยตัวเองนะคะ ถึงจะ ประสบความสำเร็จได้ มาดูอนาคตของชาวราศีกรกฎนะคะ ได้ The Death ไพ่ใบนี้นะคะ บอกถึงว่า ให้คุณ ระมัดระวังสุขภาพของคุณนะคะ อาจเข้าโรงพยาบาลกระทันหันถึงขั้นผ่าตัด อะไรอย่างนี้เลยนะคะ รวมไปถึง การงานของคุณก็เป็นได้นะคะ หรือคุณพ่อคุณแม่คนใดคนหนึ่งเสียชีวิตหรือไม่ท่านก็เลิกราหย่าร้างกัน หรือคุณอาจจะเป็นคนที่เลิกราหย่าร้างก็ได้นะคะ มันเหมือนไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงว่ามาถึงคราวเคราะห์นะคะ ก็ให้ทำบุญซื้อโลงศพนะคะ บริจาคไปเพื่อที่จะทำให้สถานการณ์ดีขึ้นนะคะ ดีต่อเจ้าชะตา เป็นช่วงที่ ถ้าอย่างสมมติว่าคนที่เป็นผู้หญิงนะคะ จะมีปัญหาเกี่ยวกับการมีลูกยาก หรือจะอยู่ในช่วงที่แบบว่าจะต้องทำกิฟต์นะคะ ถึงจะได้ลูกมา ก็ ต้อง ทำตรงนั้นไปถึงจะสมหวังอย่างนี้นะคะ เป็นช่วงที่ต้องเก็บตัวรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีนะคะ ต้องมีความกล้าหาญอดทนนะคะ ที่จะ ใช้ชีวิตในช่วงระยะเวลานี้ ก็ให้ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะคะ ชาวราศีกรกฎ มาดูปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ได้ Queen of Swords ไพ่ใบนี้นะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงจะเป็นคนที่มีความเด็ดเดี่ยว มีทิฐิมานะไม่ยอมใครพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ และเป็นคนที่ไม่ยอมเป็นรองใคร ถ้าสามีภรรยา มีเล็กมีน้อยนะคะ ก็ตัดเลย ไม่อยู่ด้วยนะคะ เพราะว่า ตัวตนของเขาอะจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่รักใครรักจริงรักมั่นคงนะคะ แต่ถ้าเจอว่า คู่ของตัวเองไม่มีความซื่อสัตย์เขาก็พร้อมที่จะจากไป โดยที่ไม่ลังเลเลยนะคะ เป็นคนพูดตรง มีความยุติธรรมนะคะ สร้างตัวมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง เป็นช่วงที่อยู่ในภาวะ ความเศร้ากลุ้มใจ มีความกังวลใจ นะคะ ก็เลยจะต้อง เลือกคู่ชีวิตที่มีฐานะเท่าเทียมกัน หรือมีอะไรที่เสมอกัน หรือไม่ก็สูงกว่านะคะ ถ้าไม่ได้อย่างใจก็ขออยู่ตัวคนเดียวดีกว่าประมาณนี้ เป็นคนที่รักชอบคนยากนะคะ แต่ก็มีความรักที่มั่นคง รักใครแล้วก็ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ขี้หึงแล้วก็เป็นคนที่ใจเด็ดมากๆเลยค่ะ มาดูการแก้ปัญหาของชาวราศีกรกฎนะคะ ได้ไพ่ The Emperor ไพ่ใบนี้นะคะ บ่งบอกถึงว่า คุณสามารถที่จะ แก้ปัญหานั้นๆได้นะคะ ด้วยความที่ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึง ไพ่ของผู้นำ การที่ มี ผู้ใหญ่สนับสนุนหรือเป็นแบ็กอัพอีกทีหนึ่งด้วยนะคะ คุณเป็นคนที่มีอำนาจ มีบารมี มีบริวาร เป็นคนที่มี มีตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์ที่สูงนะคะ มีความรับผิดชอบที่ใหญ่หลวงน่ะ เป็นคนที่ดูแลคนมากมายนะคะ มีอำนาจในการปกครอง อาจจะทำงานเกี่ยวกับ เป็นเจ้าของกิจการ เป็นนักวิทยาศาสตร์ ด้านเทคโนโลยี เป็นนักการเมืองอะไรอย่างนี้นะคะ ทำเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ บริษัทขุดเจาะน้ำมัน พวกทหารตำรวจอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นหัวหน้ามียศถาบรรดาศักดิ์ เป็นคนที่เงียบขรึมนะคะ เก็บความรู้สึกเก่ง เป็นคน เข้าใจยาก เป็นคนที่ไม่ยอมใครนะคะ มี คำพูดคำเจรจาที่ดีนะคะ โรคที่อาจจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ก็เป็นอาการของการปวดหัวบ่อยๆนั่นเองนะคะ ก็ให้ระมัดระวังอารมณ์ เพราะว่า จะมีอารมณ์ ของ คือคนที่ทำงานเกี่ยวกับความเป็นผู้นำนี่นะคะ จะอารมณ์ที่แบบรุนแรงพอสมควร เพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังสงบสติอารมณ์ตัวเองนะคะ ให้ควบคุม อารมณ์ของตัวเองให้ได้นั่นเองนะคะ มาดูสิ่งที่อยู่ในใจของชาวราศีกรกฎนะคะ ได้ The High Priestess ไพ่ใบนี้เป็นคนที่มี Sixth Sense นะคะ มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ เป็นคนที่สนใจสิ่งลี้ลับนะคะ อย่าง เกี่ยวกับพวกไสยศาสตร์ มนต์ดำ พวก เข้าทรงอะไรอย่างนี้นะคะ เกี่ยวกับทางนั้นไปเลยนะคะ ไพ่ใบนี้อีกอย่างหนึ่งบ่งบอกถึงเป็นไพ่ของ คนที่ เป็นผู้หญิงที่มีอำนาจทางจิตนะคะ อาจจะมี Sixth Sense ที่จะ ช่วยเหลือผู้อื่นได้ นะคะ เป็นคนที่ อาจจะเป็นแม่ม่าย เป็นเมียเก็บ เป็นเมียน้อย หรือชีวิตสมรสอาจจะหย่าร้างมานะคะ เป็นคนที่เจ้าอารมณ์ เป็นคนสวยนะคะ แต่เอาใจยากพอสมควรเลยทีเดียว ในด้านสุขภาพนะคะ ให้ระมัดระวังระบบย่อยอาหารนะคะ อย่างเช่นไต แล้วก็พวก ปัสสาวะอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าทำธุรกิจเกี่ยวกับความสวยความงาม อย่างเช่นร้านเสริมสวยก็จะไปได้ดีนะคะ เกี่ยวกับเครื่องสำอางแฟชั่น เสื้อผ้า เครื่องประดับกระเป๋ารองเท้า รวมไปถึงเจวเวลรี่ของสวยๆงามๆนะคะ จะทำได้ดีแล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ จะเหมาะ มาดูแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นนะคะ ได้ Wheel of Fortune ไพ่ใบนี้นะคะ เป็นไพ่ของโชคลาภที่เข้ามาอย่างไม่คาดฝัน เป็น โชคลาภที่เด่นชัดนะคะ ก็จะมาจากที่ดิน มรดก ตกทอดอะไรอย่างนี้นะคะ สามารถเก็งกำไรค้าขายที่ดินได้ราคาอะไรประมาณนี้นะคะ ชีวิตจะเป็นช่วงที่ มีขึ้นมีลงอยู่ตลอดเวลานะคะ เป็นช่วงที่มีความสุขความเจริญเติบโตมั่นคงทางด้านทรัพย์สินนะคะ แล้วก็สติปัญญา ชีวิตที่ได้ผ่านมานะคะ มีทั้งสุขทั้งทุกข์ความสำเร็จล้มเหลว ทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ไม่มีอะไรยืนยาว ไม่มีอะไรมั่นคงแน่นอน ก็คือ ให้ รีบเร่งทำมาหากิน ขยันอดทนนะคะ เทพเจ้าแห่งโชคชะตาเกิดมา เกิดความปราณีต่อเรานะคะ จะให้โชค ให้คุณได้พบกับบุคคลที่ จะ เอื้ออำนวยโชคลาภให้กับตัวคุณนะคะ ให้เกิดความสำเร็จ มันเหมือนการเริ่มต้นใหม่ของชาวราศีกรกฎเพื่อให้พบสิ่งที่ดีงามขึ้นนั่นเองนะคะ ยินดีด้วยนะคะ ชาวราศีกรกฎ เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ที่ จะเกิดขึ้นกับคุณกับชาวราศีนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ของชาวราศีกรกฎ แล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ